ทำไมลูกของเราเป็นเด็กขี้หงุดหงิดโมโหร้ายเกลี้ยกล่อมอยู่ตลอดเวลาพ่อแม่คนไหนนะคะที่เคยเจอลูกนะคะมีพฤติกรรมแบบนี้หนักใจแน่นอนแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวลองเอาวิธีนี้นะคะไปทำกันดูค่ะข้อแรกนะคะเมื่อลูกมีอารมณ์หงุดหงิดนะคะเราอย่าไปส่งเสริมพฤติกรรมนี้ค่ะส่งเสริมยังไงรู้ไหมคะยิ่งลูกทำแบบนี้ก็ยิ่งตามใจเพื่ออะไรเพื่อไม่อยากให้ลูกหงุดหงิดหรือโวยวายค่ะเช่นเมื่อยิ่งลูกหงุดหงิดอ่ะลูกอยากได้อะไรคะลูกจะไปไหนคะทำให้เด็กนะคะเขาคิดว่าการที่ทำอารมณ์แบบนี้แล้วเขาอ่ะจะได้การตอบสนองเพราะฉะนั้นเราอย่าไปสนับสนุนพฤติกรรมแบบนี้นะคะห้ามไปตามใจเวลาที่ลูกนะคะทำตัวงองแงนะคะแล้วก็โมโหแบบนี้ข้อที่สองค่ะถ้าลูกนะคะเป็นคนขี้หงุดหงิดแบบนี้นะคะเราต้องฝึกนะให้ลูกเนี่ยรู้จักควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะไม่ว่าจะด้วยเหตุการณ์ไหนนะคะเช่นนะคะอาจจะนับหนึ่งถึงสิบอ่ะลูกคะเวลาที่หนูนะคะมีอารมณ์โมโหแบบนี้ให้ลูกอย่าพึ่งนะคะแสดงออกนะให้หนูลองนับหนึ่งถึงสิบนับเป็ดนับไก่อะไรก็ว่าไปที่ลูกเราชอบนะเพื่อที่จะบอกว่าถ้าหนูลองทำแล้วนะคะมันจะทำให้หนูเนี่ยใจเย็นลงและข้อที่สามค่ะ ว่าไหนเป็นบ้างนะคะยิ่งลูกโมโหนะคะพ่อกับแม่ก็ยิ่งโมโหไปกันใหญ่ค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ลูกเราทำพฤติกรรมแบบนั้นโดยเฉพาะเวลาที่มีคนอยู่เยอะแยะมากมายนะคะถ้าหากว่านะคะเราเจอแบบนี้แล้วเรายิ่งไปโมโหใส่ลูกไปว่าลูกทำไมเธอเป็นทำอย่างนี้ทำไมเธอขี้โมโหแบบนี้ยิ่งจะเป็นการสนับสนุนกระตุ้นให้ลูกทำมากขึ้นค่ะวิธีการนะคะก็คือนะคะคุณพ่อคุณแม่ต้องใจเย็นนะคะแล้วต้องพยายามนะคะพูดกับลูกด้วยความเข้าใจค่ะเช่นนะคะอย่างลูกหงุดหงิดลูกโมโหเช่นลูกอาจจะไม่ได้ของเล่นหรืออาจจะอยากเล่นในนี้แล้วมีคนมาแย่งนะคะเราต้องเข้าใจแล้วพูดกับลูกว่าอ่าพ่อกับแม่เข้าใจนะลูกว่าทำไมหนูถึงหงุดหงิดเพราะมีคนแย่งของเล่นหนูไปนะคะเพราะว่าหนูไม่ได้เล่นตามที่ใจหนูอยากเล่นใช่ไหมอันนี้เข้าใจนะลูกแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเล่นของเล่นแบบนี้ได้ตลอดหรือเล่นได้คนเดียวเพราะนี่มันเป็นของเล่นที่ต้องเล่นรวมกันอะไรแบบนี้นะคะเราต้องพยายามเข้าใจแล้วก็พยายามพูดกับเขาแต่แน่นอนคุณพ่อคุณแม่อาจจะไม่ได้รับการตอบสนองด้วยอารมณ์ที่เย็นลงทันทีของลูกเพราะเขาก็เป็นเด็กแต่ทำบ่อยๆนะคะมันจะทำให้เขาเนี่ยค่อยๆเคยชินว่าโอเคละมันเป็นเรื่องปกตินะที่ต้องเจอได้ฉันจะไม่สามารถถูกตามใจได้ทุกเรื่องค่ะยิ่งนะคะถ้าลูกขี้โมโหเท่าไหร่แล้วพ่อกับแม่ไม่อยากให้ลูกโมโหแล้วนะคะทำด้วยการสปอยเอาใจเพื่ออยากให้ลูกเงียบลงยิ่งทำแบบนี้นะคะลูกก็จะยิ่งเอาแต่ใจมากขึ้นแล้วก็ขี้หงุดหงิดมากขึ้นค่ะนี่ทำไมนะคะอยู่ดีๆนะคะลูกเราเนี่ยถึงเกิดเป็นเด็กที่หงุดหงิดง่ายเคยสงสัยกันไหมคะอาจจะเป็นด้วยหลายสาเหตุแรกเลยนะคะสมัยนี้มีอินเทอร์เน็ตเนาะมีสื่อมีทีวีค่ะบางครั้งนะคะลูกของเรานะคะอาจจะได้รับสื่อที่มีความรุนแรงก้าวร้าวนะคะทำให้เขานะคะได้รับนะคะอิทธิพลมาจากจุดนั้นแล้วทำให้เขาเกิดเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงแล้วก็ขี้หงุดหงิดง่าย แล้วก็สองค่ะสภาพจิตใจค่ะเด็กบางคนอาจจะยังเด็กเกินไปที่ยังไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะอาจจะไม่ใช่สิ่งเลวร้ายขนาดนั้นแต่เรานะคะก็ต้องช่วยช่วยนะคะปรับแล้วก็บอกลูกให้เข้าใจนะคะทำตามวิธีนะคะที่แก้ไขข้างต้นไปเลยสุดท้ายข้อที่สามค่ะบางทีลูกเราอาจจะเจ็บป่วยอยู่นะคะเขาอาจจะไม่ค่อยสบายค่ะทำให้เขาอารมณ์ไม่ดีอารมณ์ไม่จอยไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นนะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจเขานะคะแล้วก็ช่วยดูแลนะคะให้เขาหายเจ็บป่วยนะคะแล้วเขาก็จะอารมณ์ดีขึ้นได้นี่ก็คือนะคะเวลาที่ลูกหงุดหงิดนะคะเราทำยังไงนะคะลองเอาไปทำตามกันดูนะคะใครเคยเจอเหตุการณ์แบบไหนนะคะแก้ไขยังไงนะคะลองพิมพ์มาพูดคุยบอกเล่าให้เพื่อนฟังได้นะคะหรือก็แชร์นะคะให้เพื่อนได้นะนะคะไม่อยากพลาดทุกเคล็ดลับในเรื่องการเลี้ยงลูกแบบนี้กดติดตามแม่ทีน่าเลยค่ะ